สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการ MCT SHOCK กับดิฉันณชาแดงกระจ่าง ในคืนวันพุธเวลา 4 ทุ่มดึกๆแบบนี้นะคะ กับช่วงประสบการณ์ช็อกหลอนนะคะ จากผู้ฟังทางบ้านที่ส่งมาทางเพจของเรานะคะ แต่วันนี้พิเศษค่ะ คือเราเชิญแขกรับเชิญจากผู้ฟังจากทางบ้าน มาร่วมกับรายการของเราด้วยค่ะ ขอเชิญคุณเฟิร์สเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเฟิร์ส
สวัสดีครับผม
คุณเฟิร์สมีประสบการณ์หลอนๆอะไรอยากจะเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังบ้างคะ
ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับผม
ค่ะ
ก็ตอนที่เรียนมหาลัยนะฮะ ก็
ไม่ทราบเรียนที่ไหนคะ
เรียนราชมงคลครับผม
ค่ะค่ะ
ก็เช่าหออยู่ใกล้ๆกับมหาลัยนะครับ
อืม
ทีนี้ เราก็ เช่าอยู่คนเดียวนะเป็นด้วยความที่เราเป็นผู้ชายฮะ
ค่ะ อืมเป็นชายโสด
ใช่
ค่ะ
ก็ห้องก็ไม่ค่อยได้กวาดนะฮะ
ค่ะ
แล้วเราไว้ผมยาวด้วย
ค่ะ
พอทีนี้ตื่นเช้ามาเงี้ยเราก็จะเจอแบบผมร่วงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนแรก
เยอะเยอะไหมคะผมในห้องที่คุณเจอ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นผมเราเองไง
ค่ะ
ทีนี้พอหลังๆมาเราเริ่มมาดูว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ไง
ค่ะ
ว่าผมมันนุ่มครับ
อืม
เราอย่างเราผู้ชายผมจะแข็งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมจะเส้นหนากว่า ยาวกว่าด้วย
ค่ะ
แล้วก็คนละสีอีกต่างหาก
อืมแต่คือไม่มีเพื่อนอยู่หรือว่าไม่มีผู้หญิงอยู่กับคุณเลยใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่มีเลยครับ ผมอยู่คนเดียวเลยครับโดดๆเลยครับผม
อืม อืมแล้วคุณเฟิร์สคิดว่าไอสิ่งที่คุณเฟิร์สเจอคุณเฟิร์สคิดว่ามันคืออะไรอะคะ
ก็คงจะเป็น เจ้าของห้องคนเก่าครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืมเคยแบบซักประวัติจากเจ้าของห้องไหมคะว่าห้องนี้มีใครตายอะไรอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยเลยครับผม
อ๋อถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวมากเลยนะคะ เราก็ขอจบช่วงรายการนี้ก่อนนะคะส่วนท่านผู้ฟังคนไหนที่สนใจก็สมัครเข้ามาร่วมกับเราได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะคุณเฟิร์สขอบคุณค่ะ